ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมองครอบครองมาเนิ่นแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่อยากดี ขนม ไม่สวย ผ่านมา รอยความเหงายังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมูข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนั่งรองทุกคราเกือบปีแล้วอายก็มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังได หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย ปรับข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจ
ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะครับวันนี้นะครับชุด4ทางนะครับบางคนลูกค้าถามว่า4ทางคืออะไรนะครับเราก็จะมาอธิบายรายละเอียดนะครับ4ทางก็คือนะครับมีเบสนะครับนี่ครับเบสเรานับไปเลยครับว่า1ทางนะครับ เบส1ทางต่อไปกลาง2ทางนะครับกลายเป็น2ละ ฮอนนะครับกลายเป็น3แหลมกลายเป็น4ก็คือแยกอิสระหมดเลยเบสกลางฮอนแหลม แล้วที่เรียก2ทางล่ะ2ทางก็คือกลางแหลมรวมนั่นเองนะครับตู้กลางที่มีแหลมอยู่ในตัวที่มันดังด้วยกันเลยนะครับอันนั้นเรียก2ทางก็คือเบส1ทางแล้วกลางแหลมรวมอีก1ทางนะตัวนี้จะเป็น4ทางนะหรือใครจะเล่น5ทางก็มีกลางแหลมด้วยก็ได้นะผมทำให้ได้หมดนะ ก็อย่างเงี้ย power ก็คือแยกเป็นตัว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 เลยนะครับตัวนี้ขับแหลมตัวนี้ขับฮอนตัวนี้ขับกลางตัวนี้ขับเบสนะครับผมก็แยกกันไปอิสระเลยนะครับผมแล้วก็มี pre นะ pre ก็แยกเป็นเบสนะครับ mid นะครับกลางฮอนแหลมนะครับ pre ก็แยกหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้ลูกค้าได้ดูได้ชมก็ชุดนี้ลูกค้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อันนี้ส่งไปบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ลูกค้าก็ซื้อตู้เบสเราไปแล้วนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมตู้กลางตู้ฮอนตู้แหลมนะครับผมแล้วก็ชุด power ชุด pre นะครับผมแล้วก็ตู้นะตัวนี้ลูกน้องก็กำลังประกอบ ซอมบี้นะตัวนี้ซอมบี้ตัวท็อปของเราเดี๋ยวมาดูนะ ใครที่เป็นสาวกซอมบี้นะเดี๋ยวมาติดตามชมนะ สาวกซอมบี้นะ ตัวใหม่รุ่นใหม่เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ ผมจะอธิบายอะไรดี4ทางนะครับผมแล้วก็มาอธิบายรายละเอียดคร่าวๆว่า ถ้าลูกค้าชอบตู้เบสนะครับผมอย่างตัวเนี้ย เป็น18นิ้วเนาะ18นิ้วก็แท็กข้างนะจะทำได้ทั้งหมด15นิ้ว18นิ้ว21นิ้ว24นิ้วได้หมดเลยนะแต่เนี้ยผมจะรีวิว18ก่อนตู้ที่ขายดีๆนะตัวนี้จะเป็นหูยกเหล็กขอบเหล็กโฟเมก้าตัวนี้เป็นตู้ตัวท็อปเลยนะเขาเรียกว่ากระแทกข้างนะตู้สตรอมนะตัวนี้นะครับ นี่ ตู้เปล่าก็อยู่ ตอนนี้ใบละ 5,000 บาทนะครับสำหรับตู้สตอมของเรานะถ้าตู้เปล่านะก็ได้หูยกเหล็กตะแกรงไปได้เลยนะครับสายต่อให้เรียบร้อยนะครับสายด้านหลังนะเลือก Speakon แบบกดได้ตู้เปล่าใบละ 5,000 พร้อมใช้ใบละ 8,000 สำหรับสีโฟเมก้าเนาะแต่ถ้าใครเอาสีระเบิดแบบนี้นะราคาจะถูกลงนะ สำหรับตู้นะครับผมถูกลงนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับสีระเบิดก็ได้อย่างตอนนี้โฟเมก้าเนี่ยกำลังมาแรงอันนี้เป็นตู้ผี นะครับผม ประมาณนี้เลย นะครับผมแล้วก็ในราคานี้นะครับลูกค้าถ้าเอาเป็นผีซอมบี้อาจจะต้องเพิ่มราคานิดนึงนะครับตู้เบสเนี่ยจะอยู่ประมาณตู้เปล่านะอยู่ 4,500 5,000 ประมาณนี้นะ 4,500 5,000 พร้อมดอกก็อยู่ประมาณ 15,000 คู่หนึ่งเนาะ คู่หนึ่งอยู่ประมาณ 15,000 นะวันนี้ผมรายละเอียด คร่าวๆให้นะครับผมแล้วก็ตู้กลางนะตู้กลางตัวนี้เป็นตู้กลางนอนยาวนะครับ2 เมตร 22นะครับตัวนี้ตู้กลางนอนยาวนะลูกค้าสามารถเลือกได้12นิ้วหรือ15นิ้วราคาเดียวกันนะแล้วก็ลูกค้าเลือกได้เอาแหลมไม่เอาแหลมก็ราคาเดียวกันเพราะว่าความกว้างมันเท่ากันนะครับผมก็ตัวนี้เป็นงานสีระเบิด ตู้ตัวนี้คือเป็นงานสีระเบิดตะแกรงธรรมดานะครับผมตัวนี้ก็อยู่ตู้เปล่าใบละ 3,500 ถ้าลูกค้าเพิ่มตะแกรงปั๊มนะจะเป็น 4,000 นะ ตะแกรงปั๊มก็จะสวยกว่านี้อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตะแกรงธรรมดานะครับผมส่วนพร้อมดอกนะ ก็มันมีหลาย step มีดอกโครงปั๊มโครงหล่ออย่างตัวเนี้ยเป็นโครงหล่อนะครับโครงหล่อตัวที่ผมใช้ออกงานนะครับผมตัวนี้ก็ดอกละ 2,000 นะครับก็เป็น 4,000 นะตู้นี้ อยู่ 3,500 ก็เท่ากับใบละ 7,500 เองนะครับผมแต่ลูกค้าใส่โครงปั๊มก็เหลือใบละ 5,500 เองนะเพราะว่าโครงปั๊มมันดอกละ1,000นะครับผมประมาณนี้หรือใครจะเอาแหลมด้วยเอา network ด้วยก็ลองโทรเข้ามานะครับผม horn นะ horn SA ตัวนี้จะเป็นกระโถนนะคอใหญ่นะ คอ2นิ้วตูดเดียวนะเดี๋ยวนี้เขาเน้นตูดเดียวแล้วนะครับคอ2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะ horn ก็เริ่มต้นที่ปากละ 4,500 นะปากเปล่า 4,500 ตูดก็เริ่มที่ 1,500 เท่ากับ horn กระโถนเนี่ยจะพร้อมดังอยู่ที่ 6,000 นะ 6,000 7,000 8,000 ก็เพิ่มขึ้นไปตามกำลังตูดนะตูดวัตต์เยอะก็ขึ้นไปแหลมตัวนี้เป็น4หัว4หัวก็อยู่ประมาณ 1,900 นะครับต้องกล้องเป้านะแล้วก็พร้อมดอกก็อยู่ประมาณ 3,900 นะดอกละ500 500 500 4ดอกก็ 2,000 นะผมก็ประมาณนี้นะผมอธิบายยิบย่อยให้ง่ายๆเพราะว่าบางทีลูกค้าอยากจะชุดอยากเลือกเองอยากได้เบส6ใบฮอน2ปากกลาง2กล่องแหลม6หัวเราก็มีอันนี้แล้วแต่ ยังไงเดียวแล้วแต่ลูกค้าที่อยากได้นะหรือว่า ไปดูคลิปเก่าๆเราที่เราจัดให้ลูกค้าหลายๆชุดไปแล้วนะอันนี้ผมมายิบย่อยให้ดูนะครับผมก็หลักๆถ้าเป็นแนวเครื่องไฟก็จะประมาณนี้ก็ หรือใครไม่ชอบกลางก็จะเอาแต่ฮอนก็ได้นะ เนี่ยเบสฮอนแหลมหรือใครไม่ชอบฮอนก็เบสกลางแหลมอันนี้แล้วแต่ลูกค้าหรือใครแบบจะเล่นแบบง่ายๆประหยัดก็เบสแล้วก็กลางแหลมเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ pre cross นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็น pre cross 4ทางไม้4ตัวของเราเป็นโมเดล 2023 นะตัวนี้ก็ 9,500 บาทสำหรับตัวนี้นะครับบลูทูธนะเครื่องเล่นบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดเข้า pre นะครับเครื่องเล่นบลูทูธก็อยู่ 2,900 ปลั๊กไฟตัวท็อปของเราก็ 2,900 power หน้าประกอบตัวนี้นะครับโอ้โหขายไปทำไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ 1,200 วัตต์ตัวนี้ก็ 8,900นะครับผมแล้วก็ 1,600 วัตต์นะครับ 9,900 แล้วก็ 3,000 วัตต์ตัวนี้ full bridge นะ 18,500 นะครับผมก็ power เนี่ยอย่างสมมติเนี่ย 1,600 เนี่ยขับกลางข้างละใบก็ข้างละ2ดอกเลย นี่ 1,200 ก็ขับฮอนข้างละปากข้างละ2ปากได้แล้วก็ 1,200 จะขับแหลมได้ประมาณข้างละ4นะแต่ถ้าเอาข้างละ6ต้อง 1,600 นะครับ 1,600 เนี่ยจะขับแหลมได้ข้างละ6ขับกลางโครงหล่อข้างละ2นะครับผมส่วน 3,000 full bridge ก็ขับเบสข้างละ2เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ เนี่ยผมเริ่มต้นให้ดูว่าประมาณนี้ถ้าใครอยากมีเบส4กลาง4ฮอน2แหลม2ก็อยู่ประมาณน่าจะแสนกว่าบาทเนาะ แสนต้นๆนะครับ120,000 130,000นะครับแล้วแต่งบลูกค้านะลูกค้ามีงบ น้อยผมก็ต้อง boost power ลงนะครับ boost ดอกลงแต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ประมาณนี้ก็อยู่แสนกว่าบาทแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เบส6ล่ะเบส6ก็น่าจะประมาณ150,000 160,000อันนี้เราต้องคุยกันว่าลูกค้าต้องการฮอนแบบไหนนะครับกี่ปากแหลมกี่หัวนะครับกลางกี่หัวนะครับผมชุดนี้ผมคิดคร่าวๆเมื่อกี้ประมาณ125,000นะประมาณ125,000ได้เปิดได้รับงานเลยนะครับผมส่วน ใครอยากจะได้แบบไหนอยากได้ตู้แบบไหน ตู้ผีมันย้อนแดดเบนซ์ ลากให้หน่อยได้ไหมมันย้อนแดดมันถ่ายไม่เห็น อันนี้จะเป็นผีนะตอนนี้ยอดจองเข้ามา30กว่าใบนะครับผม กำลังเร่งทำให้ทุกๆเจ้าเลยนี่เดี๋ยวเป็นผีสูตรใหม่เดี๋ยวจะมีตะแกรงเดี๋ยวมารอชมกัน สวยสดงดงามแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะชุดคลิปนี้ก็มาอธิบายรายละเอียดให้ทุกๆท่านได้ฟังได้ชมว่า สินค้าเราประมาณนี้นะตู้เราไตเองนะเราทำเองนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนไปแบบนี้นะครับสวยๆนะครับผมส่วนใครซื้อยกชุดนะเรามี rack ให้ด้วยนะเรามี rack ไม้ให้ด้วยนะครับผมก็จะซื้อยกชุดจะซื้อแยกก็จัดได้เลยอย่างชุดนี้ ไปบุรีรัมย์เด้อไปบุรีรัมย์เดี๋ยวไปดูว่าไปลงไปที่ไหนเดี๋ยวลูกค้าบอกว่า เราไม่ส่งจริงนะครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูปั๊บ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 นี่ครับ นี่เหล็กไหลอะไรเนี่ยเหล็กไหลอินเตอร์นี่เราทำป้ายไฟให้ด้วย ไหนวะไหนไหนไหนนี่ลูกค้ามาหน้าร้านเลยนะนี่ กระสังนะสูงเนินนะครับทีมงานเหล็กไหลนะครับนี่ นะครับลูกค้าซื้อตู้เราไปแล้วนะวันนี้มาเพิ่มตู้เบสลูกค้าซื้อผีไปนี่แหละ วันนี้ลูกค้ามาเพิ่มชุดฮอนนี่ครับเราส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยว่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้าขับรถจากบุรีรัมย์มาซื้อหน้าร้าน <laughs> นะผมเดี๋ยวแต่ว่าตอนส่งเดี๋ยวส่งไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ ใครมีงบ แบบไหนอยากได้อันนี้จะเป็นแนวเครื่องไฟกลางแจ้งหรือใครอยากจะได้เป็นแนวดนตรีนะเราก็ทำได้มี mix มีปลั๊กไฟมี EQ นะตู้กลางแหลมแขวนอะไรเนี่ยเราก็ทำได้นะติดต่อจุ๊บอินเตอร์นะครับลองเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆของเราทางจุ๊บอินเตอร์นะเราลงอัปเดตแทบทุกวันนะผมให้ลูกค้าได้ชมนะผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับฟังมานะครับผมตู้ เนี่ยมันก็มีดอก ไว้4ไว้5นะแม่เหล็ก2ชั้นแม่เหล็กชั้นเดียวนะมันต้องเลือก หลายๆแบบนะแต่ถ้าแบบในงบทั่วไปก็เริ่มต้นของเราก็ 1,200 วัตต์นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอยากได้เบสกี่ใบกลางกี่ใบนะเราทำให้หมดแล้วงบเราต้องคุยกันเพราะว่าถ้าลูกค้าตั้งโจทย์มาแล้วก็ตั้งงบมาด้วยเนี่ยจะง่ายเลยเพราะผมจะคำนวณของว่าจะเอาอะไรใส่กับอะไรอะไรประมาณนี้ครับผมส่วน ถ้าใครไม่มีงบก็ลองไปดูเลยที่ผมบอกว่าชุดนี้140,000ชุดนี้150,000นะดูแบบนั้นถ้าชอบแบบนั้นก็ยกไปแบบนั้นเลยนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมด้วยตอนนี้ทาง YouTube ก็จะ 80,000 แล้วนะครับผมก็อยากได้สัก 100,000 เนาะจะได้โล่แบบเขาบ้างนะผมก็ประมาณนี้ฝากลูกค้าด้วยกันแล้วก็ทาง Facebook ก็อีกประมาณ 6-7 หมื่นนะก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะทุกภูมิภาคด้วยที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อของเราสินค้าเราสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับอันนี้อยู่ที่เราคุยกันว่าจะส่งแบบไหนนะครับผมประมาณนี้เลยอยากได้ชุดหนังชุดใหญ่ชุดเล็ก จุ๊บอินเตอร์ตอบโจทย์นะครับผมสินค้าดูแลหลังการขายตลอดชีพนะ เราจะผลิตภายใต้แบรนด์ Storm ทั้งหมดนะถ้าลูกค้าดูนะปีนะครับ power นะครับ detail ปลั๊กไฟนะฮอนเนี่ย Storm ก็มีนะแต่วันนี้ลูกค้าเลือก SA ก็ไม่ว่ากันแหลมเนี่ยก็เป็น Storm นะครับ ตู้กลางนะก็เป็นดอก Storm 800 วัตต์นะครับ ตู้เบสนะครับก็เป็นตู้ Storm ดอก Storm 1,200 วัตต์นะครับผมก็ประมาณนี้เราพยายามทำแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็ดูแลลูกค้าให้ทั่วถึงนะครับดูแลลูกค้าให้สุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับ Storm Sound System Power นะสินค้ามีปัญหารับประกันดูแลตลอดชีพนะหม้อแปลงไหม้อะไรระเบิดพัดลมไม่ติดทุกอย่างผมซ่อมให้ฟรีนะย้ำว่าซ่อมให้ฟรีแต่ถ้าอยู่ไกลอาจจะเสียค่าขนส่งแค่นั้นเองนะที่เหลือผมซ่อมให้ฟรีหมดนะครับถ้าใครเคย บริการซ่อมจากผมแล้วลองคอมเมนต์มานะถ้าเป็นลูกค้าเก่าว่าจริงไหมนะครับผมเพราะว่า ของเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่เสียนะ power มันอาจจะมีการเสียนะครับอะไรอาจจะเสียหรือว่าลูกค้าไปเปิดพังอะไรเนี่ยมันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับไม่มีแบรนด์ไหนที่ไม่พังนะครับผมแต่ว่าพังแล้วเสียตังค์ซ่อมไหมอันนี้อยู่ที่ลูกค้าอย่างซื้อที่ผมนะซ่อมฟรีนะ power ก็มีหลายหน้าให้เลือกนะครับลองทักเข้ามาดูนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้อาจจะพูดมากไปนิดนึงนะครับผม <laughs> เปิดเพลงหน่อย
ไม่มองดูเงา ไม้เจ้าฟ้ามาคลองได้ ดินเป้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ความบักสินแนวดินมาต่ำมีกำอยู่แล้วแนวป่าอยู่สูงหมายสีมงละดึงเพิ่นมาหาเบิดปัญญาเสียวมาใดอันตัวไอคือดินมันคานั้นเป็นนักป่าคุณค่าต่างกัน
เอาทีละเสียงนะแหลม ฮอน
ย้อนตะกีนาญาติการาวัน น้ำฝนน้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย
กลางครับ
แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นคนโคตรเชย พี่มองเจ้าเดินไกลห่าง
เบส
เจ้าจากพี่พอตีหนพอหน่อยดินนั่งคอย ที่เด่นคุณป่าให้สลาเวหาสุขงอย่ามาลงสู่พื้นดินสิเปื้อนเปลี่ยนสี ไปดีเถิดป่า ที่บน
ก็ประมาณนี้นะตอนนี้แนว ภาคอีสานแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยชอบฮอนกัน ตอนนี้นะครับตามรถแห่นะครับฝังฮอนกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องไฟต้องยอมไม่ได้นะครับผมเพิ่มเติมฮอนนะครับก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมวันนี้เราเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ